เปิดเข้าป่าเข้าดง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไรครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับแอดมินสัญจรมาที่สามสามวุฒินะครับมาช้าแต่ก็มานะครับ คู่ที่เห็นอยู่หน้าเฟรมไลฟ์สดนะครับเป็นเจ้ากรปากน้ำยืนคู่กับป๋ากบนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นเจ้าแซมศรีนครินทร์นะครับยืนคู่กับสาคร เป็นป๋ากบแลกข้ามฟรีกับสาครนะครับ ตอนนี้แต้มฝั่งทางปากน้ำตามอยู่ที่สองสี่นะครับ
ไอ้ครับสองลอง สองลองสองลอง
สองสี่นะครับเอาเสิร์ฟไปแซมเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่สาครปักเขาให้เอาโดนเข้าเอาอุ้ยเกือบทันนะครับ
ไอ้ครับสองลอง
สี่สอง เอาเสิร์ฟมาเอาปากกบเปิดหนึ่งเอา โอ้โหไปแล้วครับ เป็นห้าสองแล้วครับ
สามสองต่อสามสอง
เอาสั้นไปเข้าไปเรียบร้อย เอาเธอไปเอาแซมเปิดหัวเอายกขึ้นมาอยู่ที่สาครซันแบ็กมาเอาปากบอุ้ยเปิดเสียนะครับ
ไปสามสองไป
ห้าสองเอาจากกรเปิดเอายกขึ้นไปอยู่ที่ปากบเอาหมวงไปเอาจากแซมเปิดหนึ่งเอาสาครทันไม่ทันโอ้ไม่ทันแล้วครับ เป็นเหลี่ยมแก้นะครับแผลแรกนะครับเป็นทีมงานปากน้ำเอาชนะไปนะครับ ทางปากน้ำให้ เจ้าแซมพี่สาครแก้นะครับ สองห้าเอาเสือไปเอาแซมเปิดเอายกขึ้นมาอยู่ที่สาครปักเข้าให้เอาโดนเกี่ยวเอาแล้วอยู่ที่ปากบปากบ
โอ้ยตาย ตะกร้อตกพื้นพอนะ ถ้ามันรูดพอฟังอยู่นี่ตกพื้นมานะ ไม่ถ้ารูดมันจะพอฟังนะตะกร้อตกพื้นมานะ โอ้ย ยอม คนละอย่างกันพี่ เอาว่าเกี่ยวมาเนาะ ไม่เตะถ้าคุณไม่เตะ เออถ้าเตะพวกแพ้พี่ทำอย่างนี้
เอาละครับ สองห้านะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาแซมเปิดเอาโยกอยู่ที่พี่สาครปักเข้าให้เอาโดนแง่งเขียวขึ้นนู่น โอ้ มันไม่มีป่าเดียวตอนนี้เขารื้อหมดแล้ว ทักทายป๋าสงัดนามบนตีด้วยนะครับ ห้าสองนะครับสาครเสิร์ฟมาป๋ากุหลาบเปิดป๋ากบเปิดหนึ่งป๋ากบปักหยอดอุ้ยปักเต็มข้อแล้วครับไม่หยอดแล้วครับ
สี่ลองสี่ลอง สี่ลอง
เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอาโยกขึ้นมาอยู่ที่สาครปักเข้าให้เรียบร้อย ทักทายเจ้าธีรพงษ์เศรษฐวิสัยนะครับ แต่ก็นักมวยนะครับเจ้าธีรพงษ์นะครับ เจ้าหม่ำเจ้าเม่นค่ายปิ่นสินชัยนะครับเอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋ากบโอ้โหสันแบ็คเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ เล่นต่ำกันซะเนาะเด็กด้วยเนี่ย สองห้า เอาสาครเปิด แซมยกขึ้นมาอยู่ที่สาครซันแบ็กมาอุ้ยซันแบ็กไม่ข้ามเอาแล้วครับไล่มาเป็นสามห้าแล้วครับ
เช้าเทปตาย
สามห้า เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมา โอ้เอาอีกแล้วสันแบกติดตะข่ายอีกแล้วครับไล่มาเป็นสี่ห้าแล้วนะครับ ยิงเตะยิ่งแผ่วไปนะครับสาคร ถ้าซันแบ็กมาแค่โดนแค่ข้ามนี้โดนเจ้ากรเกี่ยวแน่นอนนะครับ
เอามาเสิร์ฟเองมาเสิร์ฟเอง ไอ้เอาแต้ม
สี่ห้านะครับ
อ้าว แต้มตามต่อเยอะแยะไม่เคยเล่นเลยตะกร้อนะเออไม่ใช่เพิ่งมีคู่แรกนะเนี่ย
จะแพ้ใช่ไหม
เอาเปิดหนึ่ง เอาก่อนยกขึ้นไปอยู่ที่ปากบปากเข้าให้ถากรเปิดได้แซมยกขึ้นมาอยู่ที่สาครปากเข้าให้เจ้ากรเปิดอีกเอายกอยู่ที่ปากบว่าไง เอาเจ้าแซมเปิดหนึ่งโอ้ยหล่นนะครับ
เอามาเสิร์ฟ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 
หน่อยหน่อยทำหน่อยทำหน่อย เดี๋ยวนี้นะเออไหน แล้วก่อน ใช่ปากบสารคามป่ะ แม่นอยู่บ่ แม่นบ่ ใช่ปากบสารคามป่ะ
อย่าลืมนะที่ท้าไว้
ใช่ครับใช่ปากบสารคามนะครับ
เนี่ยเนี่ย
ทักทายเลิฟตะ คุณรักตะกร้อนะครับ ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าเลิฟตะแก้วเลิฟตะกร้อนี่ครับใช่คนรักตะกร้อรักตะกร้อหรือเปล่าครับ ปากบสารคามใช่ไหมใช่ครับถามแล้วครับเป็นปากบคนสารคาม ปากเข้าไปอุ้ยเหลียบอุ้ยโดนนะครับ
เอาไม่งั้นจะให้โดนแค่ข้างฝาแล้วกัน สูสีเลยเหรอ
ข้ามหัว
ฮะ
ข้ามหัวนะ
ข้ามหัวก็ได้
ปากบคนสารคามครับถามให้แล้วนะครับ ตอนนี้ทางศรีนครินทร์ นำอยู่ที่ห้าสี่
เก่งขนาดนั้นเลยเหรอที่เป็นเด็ก
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่ปากบปากเข้าให้เอาเจ้าแซมเกี่ยวได้เอายกอยู่ที่สาครเอาสาครเตะมาเอาก่อนเปิดหัวเอายกขึ้นไปอยู่ที่ปากบปากเข้าให้เรียบร้อย
มาเสิร์ฟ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 
ตอนนี้ปากน้ำแต้มตามอยู่ที่สี่ห้านะครับ ราคาข้างสนามก็ยังเสมอแต้มตามอยู่นะครับ เสมอปากน้ำอยู่ สี่ห้าเอาเสิร์ฟไปแซมเปิดโยกอยู่ที่สาครปักเข้าให้โดนอุ้ยเกี่ยวออกข้างสนาม
เอาแซมได้ไหม
อ่านะครับทักทาย เจเน็ตด้วยนะครับเนาะเจเน็ตแล้วก็เสียนกบุรีรัมย์ครับทีมงานขุนโจรมวยป่านะครับสวัสดีครับทั้งทีมงานขุนโจรมวยป่านะครับเสียนก เจเน็ตนะครับเจ้าเบิร์ดเจ้าบอยเจ้าหนึ่งเจ้า เจ้า ยักษ์นะครับทีมงานขุนโจรทุกๆท่าน เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว ก่อนยกขึ้นไปอยู่ที่ป๋ากบปากเขาให้โอ้ยโอ้ยปากออกนะครับ เมื่อคืนดูไลฟ์สดนะครับโอ้โหเจ้าหนึ่งเนี่ยสดมากๆนะครับ แต่ละลูกแต่ละลูกซัดเต็มข้อล่อเต็มเหนียวนะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป เอาซันแบ็กโอ้โหเรียบร้อย สี่หกนะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาอยู่ที่สาครโอ้ยโดน ถูกต้องครับถูกต้อง เอาโดนเกี่ยวเอาครับอยู่ที่ป๋ากบเอาโมงเข้าไปเอายังอยู่เอาสาครแปรมา ก่อนเปิดหนึ่งยกขึ้นไปอยู่ที่ป๋ากบปักเข้าให้เรียบร้อย
เสิร์ฟต่อห้าสี่เสิร์ฟต่อห้าสี่ เสิร์ฟต่อห้าสี่แล้ว การพนันเมื่อใส่กับอะไรแล้วคนในขยันห้องกันเลยได้ขาย อะไรเสิร์ฟสามสาม ว้ายนั่นเห็นบ่ต่างคนต่างสามสองกัน
เอาละครับทักทายทั้งยี่สิบกว่าท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามสัมพุทธบางนานะครับวันอาทิตย์นะครับที่สิบสองเดือนสิบเอ็ด หกหกนะครับ เอาแซมเปิด ยกขึ้นมาอยู่ที่เขียวมาเรียบร้อย หกหกนะครับ เอาเปิดหัว เจ้ากรยกขึ้นไปอยู่ที่ป๋ากบปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้ยยังอยู่นะครับสาครเอ้ยยังโดนเกี่ยวเจ้ากรเอาแล้วครับป๋ากบอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้โหต้องมีดาบสองนะครับ
ไอพรยิ่งเตะไปเตะมาแรงไม่มีจะสอบฝั่งนี้เก็บหมด
โอ้โหตอนนี้คู่นี้แต้มต่อแต้มนะครับยังหนีกันไม่ออกนะครับ แต้มเท่ากันอยู่ที่หกหกนะครับ นี่เป็นเซตที่สองนะครับเซตแรก เจ้ากรกับป๋ากบชนะไปแล้วนะครับ แล้วถ้าคนแพ้ขอแก้นะครับให้แก้เลยนะครับ หกหก เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาสาครเอาโดนเกี่ยวเอายกอยู่ที่ป๋ากบปักเรียบโอ้ยนะครับ สาครนี่ซันแบ็กมาไม่ผ่านเจ้าเจ้ากรนะครับ ถ้าซันแบ็กมา อยู่ที่ว่า ไม่ห่างตัวเจ้ากรนี้เปิดได้แทบทุกลูกนะครับ
เตะว่าเราเตะสักแดงก็เปิดตำแหน่งทุกทีเตะเดียวเตะเดียวธรรมดาเลยเตะ
เอาละครับปากน้ำหนีไปเป็นเจ็ดหก เอาเสิร์ฟไปเอาเธอเปิดหนึ่งเอาโอ้ยเรียบร้อย ไปแล้วครับเป็นแปดหกแล้วครับปากน้ำนำไปอีกแล้วครับ
รอบแรกผมเห็นหน้าแล้วเนี่ยไปโอ้ยสะดุดตาย
เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาอยู่ที่สาครโอ้ย หกแปดนะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมา ปักเรียบร้อยไหมโอ้โหโดนเกี่ยวเอาแต้มยกขึ้นมาอยู่ที่สาครโอ้ยโดน ยกขึ้นไปอยู่ที่ป๋ากบ โอ้โหนะครับ ถ้ายกล้นมานี่โดนทำโทษแน่นอนนะครับ แปดหกนะครับ เอาเปิดหนึ่งยกขึ้นไปอยู่ที่สาคร โอ้ย โอ้โหแล้วครับออกนะครับเจ้ากรก้มหลบนะครับ
ตัวแล้วโทรศัพท์เรามือเจ้าของเลยแตกอะโทรศัพท์ก้มก้มไปแล้ว มันลบเนาะ
เก้าหกนะครับ เอาทักทายน้องฟอยด้วยนะครับ บอกสวัสดีนะครับน้องฟอยนะครับ เอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋ากบปักเอาเจ้าแซมเกี่ยวได้เอาเจ้าแซมยกขึ้นมาอยู่ที่สาครยกล้นด้วยเอาแล้วครับเจ้ากรยกให้ป๋ากบใหม่อีกรอบหนึ่งเอ้ยเรียบร้อย
ไปตีไปตีไป ไปตีไป
เก้าหกนะครับเอาแซมเปิดหนึ่งยกสองเข้ามาอยู่ที่สาครเขียวมาเรียบร้อยนะครับ เจ้ากรเข้าไปโดนตะกร้อนะครับ สิบหก เสิร์ฟออกนะครับ หกสิบนะครับ เอาเปิดหัว ก่อนยกเข้าให้ไปอยู่ที่ป๋ากบซันแบ็กโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ ทักทายเจ้าวุฒิด้วยนะครับวุฒินวลทองนะครับวัยวุฒิวาปีสานะครับ เจ้าวุฒิอยู่สนามไหนตอนเนี้ย สิบหก เอาเปิด แซมยกขึ้นมาอยู่ที่สาครซันแบ็กมาโอ้โหนะครับ
พื้นสกาเลยล่ะ
ราคาอะไรราคาอะไร อะไร
พี่ต่อได้เท่าไหร่
ประมาณหก เท่าไหร่เจ็ด
เอาเปิด เอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าซันโอ้เรียบร้อยแล้วครับโดนตัดยอดนะครับป๋ากบ
อะไรอะไรอะไร สิบลองแก้ไป สายได้เก้า อากงได้สิบ ให้เลือก
เอ้าโอ้โหนะครับ
อุตส่าห์รีบมานึกว่าหูปัดปาดมาโดนปาดเจ็ดเลย
พอแล้วไม่ต้องออกเยอะ ดูแล้ว
ไม่ใช่ผม บอกว่าอยากเตะคู่นี้ครับ
เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋ากบปักเข้าให้เรียบร้อย
มันก็ต้องสวนหรือเปล่า
เจ๊นางผมวัดเจ๊นางนะไปสิบ เอาเงินไปก่อนเลย เฮ้ยตรงนั้นไหน สิบหนึ่ง ก็จะเอาอะไรไม่เข้าใจ
นางเล่นให้แกที่สิบเลย
ตอนนี้เหลือเก้าเหลือเก้าเหลือเก้า เหลือเก้าแบงค์พันทอนทอนร้อยหนึ่ง
อย่าไปเล่นเจ๊อย่าไปเล่น
ก็ทางโน้นได้เสิร์ฟอาจารย์
เก้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สายเก้ากูก็เล่นนะน่ะ
ก็มาดิเออโอเคอ่ะให้เชียร์เลยเต็มที่เลย
ก่อนเน็ตด้วย เจ๊ เล่นของใส่เน็ตแล้ว
หกสิบนะครับ เอาละครับอยู่ที่ป๋ากบซันแบ็กไปเอาเจ้าแซมเปิดได้เอาโยกขึ้นมาอยู่ที่สาครปักเขาให้เอาโดนเกี่ยวเอาโยกอยู่ที่ป๋ากบปักเขาให้เจ้าแซมแง่งเอาสาครสาครสาครแปรมาโอ้ยแปรไม่ข้ามโอ้ย เอาละครับจีนางไปเชียร์ฝั่งเจ้าแซมแล้วนะครับตอนนี้
ต่อลองห้าสี่มาคนละสองร้อยอ่ะ
โอ้โห
สี่ร้อยเข้าทางแก
เจ้าวุฒิได้นอนตอนกี่โมงเพิ่งตื่นตอนหนึ่งทุ่มนี่ครับ สงสัยนอนตอนบ่ายโมงแน่เลยเจ้าวุฒิเนี่ย สิบหกนะครับ เอาเปิดหัวแซมยกขึ้นมาเอาเขี้ยวโอ้ย โอ้โหฟาวนิดฟาวหน่อยกรรมการเขาบอกว่าฟาวนะครับ
แต่เขาที่ฟาวล์บ่อยมากเลยนะ ฟาวล์บ่อยมาก
ฟาวนะครับตอนนี้ปากน้ำขึ้นแท่นไปแล้วนะครับ
ห้าสิบรอง
สิบเอ็ดหก
ห้าสิบรอง
เออแต่แต่วุฒิเพิ่งตื่นนอนนอนตอนไหนไม่รู้วุฒิ วุฒินนทอง เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่ปากบสอดเรียบร้อย สิบเอ็ดหกนะครับ เอายกขึ้นมาสาคร เอาโอ้ยเจ้าก่อนเกี่ยวไม่ขึ้นนะครับ เอาเปิดหัว เอาเจ้ากรยกขึ้นไปอยู่ที่ปากบซันแบ็กเข้ามาอุ้ยโดนเกี่ยวเอายกอยู่ที่สาครปักเข้าให้โอ้โห ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นเจ็ดต่อสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดนะครับเอาเปิดหัว ก่อนยกขึ้นมาอยู่ที่ประกบซันแบ็กเข้าไปโอ้ยทัดเน็ตลงโอ้ยนะครับ
เกมครับเกมครับ
เจ็ดสิบสิบเอ็ดเจ็ดนะครับเอาเจ้าแซมโอ้ยเรียบร้อยจบเกม ปากน้ำเอาชนะไปอีกหนึ่งเซตนะครับสิบสองต่อ แปด ต่อเจ็ดนะครับไม่ใช่แปดนะครับต่อเจ็ด
โอ้ยไปออกตัวหมดเลยเดี๋ยว
เอาโอเคนะครับแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ